ถ้าลิฟต์ที่คุณขึ้นอยู่นั้นมาค้างอยู่ชั้นที่มืดและเงียบสนิท ไม่มีโทรศัพท์ และที่ซวยไปกว่านั้น ปุ่มกดความช่วยเหลือของลิฟต์ไม่ทำงาน มีทางเดียวก็คือต้องเดินออกจากลิฟต์ และทันใดนั้นคุณก็เห็นคนร่างใหญ่ที่สูงกว่าเพดานวิ่งตรงเข้ามาหาคุณ เป็นคุณจะทำยังไง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีนในเมืองหลวงแห่งหนึ่ง ต้องเล่าย้อนกลับไปในวัยเรียนของคุณไป๋นะครับ คุณไป๋ได้กลับไปถ่ายภาพในพื้นที่ที่เกิดเหตุในวันนั้นมาด้วย พร้อมรูปตัวอย่างที่เขาได้วาดภาพประกอบมาเป็นตัวอย่างให้เราได้ดูด้วยนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงวัยเรียนเทอม 2 ก่อนสอบของคุณไป๋นะครับ โดยเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยคุณไป๋เพิ่งติววิชาอังกฤษเสร็จ ห้องเรียนที่เขาได้ไปติวเนี่ยอยู่ชั้น 11 ของตึกนี้นะครับ ความแปลกของตึกนี้ก็คือใครที่จะขึ้นชั้น 8 ขึ้นไปเนี่ยต้องไปต่อลิฟต์ที่ชั้น 7 เท่ากับว่าใครที่อยู่ชั้น 8 ขึ้นไปเนี่ยต้องใช้ลิฟต์ถึง 2 ตัว และชั้นที่เกิดเหตุนะครับจะอยู่ชั้น 4 ปกตินะครับคนในพื้นที่จะรู้ดีว่าปุ่มกดลิฟต์ของชั้น 4 เนี่ยเขาปิดใช้งานมานานแล้ว และประตูหนีไฟของชั้นนี้ก็โดนล็อกมาโดยตลอด เหมือนมันถูกทิ้งร้างโดยที่คนในตึกก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน และถ้าพูดจริงๆก็คือไม่มีใครสามารถขึ้นชั้น 4 ได้นั่นเอง วันนั้นนะครับคุณไป๋ได้เข้าเรียนเวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม และช่วงเวลาก่อนสอบเนี่ยจะมีครูมาติวพิเศษนอกเวลาให้ด้วยนะครับ ห้องเรียนของคุณไป๋นะครับมีนักเรียนทั้งหมด 17 คน และมีครูอีก1ท่าน พอติวกันเสร็จประมาณ 3 ทุ่ม ครูและนักเรียนทุกคนก็ต่างพากันกลับบ้านนะครับ แต่คุณไป๋เนี่ยพ่อแม่ของเขาได้กำชับว่าถ้ามีการบ้านเนี่ยต้องทำให้เสร็จก่อนถึงจะกลับได้ และในคืนนั้นนะครับเขาก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการทำการบ้านให้เสร็จ แน่นอนว่าคุณไป๋เนี่ยต้องเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากห้อง และหลังจากที่คุณไป๋นะครับทำการบ้านทุกอย่างเสร็จแล้ว เขาก็ได้เตรียมการที่จะกลับบ้าน แต่ในความรู้สึกของคุณไป๋ในคืนนั้น เขารู้สึกว่าคืนนี้เนี่ยมีความเงียบผิดปกติ เพราะเขาเนี่ยไม่ได้กลับบ้านคนสุดท้ายแบบนี้เป็นคืนแรก พอเขาเก็บของทุกอย่างออกจากห้องเรียนแล้วนะเขาก็ปิดประตู จากนั้นนะครับเขาบอกว่าไฟในตึกในคืนนี้เนี่ยแสงมันค่อนข้างที่จะจ้าและแยงตากว่าปกติ โดยลิฟต์ที่เขาจะใช้ลงเนี่ยมันอยู่ห่างออกจากห้องเรียนของเขาประมาณ 70 เมตร ซึ่งแน่นอนว่าเขาต้องเดินเกือบ 70 เมตร เพื่อไปใช้ลิฟต์ และระหว่างทางเดินนั้นเนี่ยด้านข้างจะมีร้านค้าเล็กๆ และรวมไปถึงร้านเสริมสวยด้วยนะครับ โดยปกติเนี่ยคุณป๋ายบอกว่าร้านค้าหรือว่าร้านเสริมสวยเนี่ยเขาจะเปิดไฟทิ้งไว้นะครับ แล้วก็จะมีพนักงานพูดคุยอยู่ตลอด ซึ่งมันก็ไม่น่าขนลุกใช่ไหมครับ แต่ในคืนวันนั้นร้านค้าและรวมถึงร้านเสริมสวยทุกร้านประตูปิดหมด และรวมถึงไฟในร้านด้วยปิดสนิท ซึ่งทำให้เขารู้สึกได้เลยว่าความเงียบสนิทที่เขาได้เจอในคืนนั้น ราวกับว่าทั้งชั้น 11 เนี่ยมีแค่เขาอยู่เพียงคนเดียว โดยบรรยากาศแบบนี้เนี่ยทำให้เขามีความรู้สึกที่น่าขนลุกและผิดปกติสุดๆ ซึ่งในความคิดของคุณไปณตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่า อยากลงจากตึกนี้และกลับบ้านให้เร็วที่สุด เขาเดินไปหน้าลิฟต์และได้กดปุ่มรอลิฟต์ปกติ แต่ครั้งนี้เนี่ยเขากดปุ่มรอลิฟต์ใช่ไหมฮะ ปกติกดลิฟต์แล้วมันจะมีไฟขึ้นถูกไหมฮะ แต่เขารอประมาณ 5 วิไฟลิฟต์ก็ดับ คุณไป๋เนี่ยได้กดอยู่อย่างนี้ประมาณ 5-6 รอบ และในที่สุดนะครับลิฟต์ก็ขึ้นมาจากชั้น 7 เขาก็ได้เข้าลิฟต์และกดลิฟต์ลงชั้น 7 นะครับ เพื่อที่จะไปต่อลิฟต์ลงไปยังชั้น 1 โดยปกติเนี่ยเขาใช้ลิฟต์จากชั้น 11 ถึงชั้น 7 เนี่ยมันจะมีคนลงมาด้วย แต่วันนี้เขาลงจากชั้น 11 ถึงชั้น 7 ไม่มีใครขึ้นลิฟต์เขาเลย ลิฟต์ไม่ได้จอดรับใครเลย ราวกับว่าคนในตึกนี้ไม่มีใครใช้ลิฟต์ในคืนนั้นเลย เขาก็ไม่เอะใจอะไรนะครับ แต่ในใจลึกๆของคุณไป๋เนี่ยก็คิดอยู่ว่าต้องรีบลงไปชั้น 1 ให้ได้เร็วที่สุด จนลิฟต์ลงมาถึงชั้น 7 นะครับ เขาก็ไปต่อลิฟต์อีกตัวเพื่อลงไปยังชั้น 1 เขาก็กดลิฟต์ปกติ ซึ่งลิฟต์มันก็ขึ้นมาปกติ แต่พอเขาเดินเข้าไปในลิฟต์นั้น เขาได้ยินเสียงของลิฟต์ดังขึ้น อีดมันเหมือนกับว่าลิฟต์นั้นได้รับน้ำหนักที่มาก ด้วยมันสวนทางกับตัวเขานั้น ซึ่งตอนนั้นเขายังอยู่ในวัยเด็ก แต่เขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากมาย ในหัวของเขาในตอนนี้คือต้องลงชั้น 1 ให้ได้เร็วที่สุด เขาก็กดชั้น 1 และประตูลิฟต์ก็ปิด พอตอนที่ลิฟต์กำลังลงเนี่ย เขารู้สึกได้เลยว่าลิฟต์ที่กำลังลงเนี่ยมันช้ามากๆ ช้ามากๆกว่าทุกครั้งที่เขาเคยใช้ลิฟต์ตัวนี้นะครับ จนเขาเนี่ยต้องจ้องไปที่ตัวเลขชั้นที่กำลังเลื่อนลง 7 6 5 จนมาถึงชั้น 4 นะครับ ลิฟต์กลับมาหยุดที่ชั้น 4 แบบดื้อๆ ทั้งที่ชั้น 4 เนี่ยปุ่มลิฟต์มันใช้งานไม่ได้มานานแล้ว และเขายืนยันได้เลยว่าเขาไม่ได้กดชั้น 4 แต่โดยปกติเนี่ยถ้าลิฟต์เสียเขาก็เคยใช้บันไดลงนะครับ และเขาเองก็รู้ด้วยว่าประตูหนีไฟของชั้น 4 เนี่ยมันโดนปิดตายมาโดยตลอด ชนิดที่ว่ามีโซ่ล่ามไว้ด้านนอกของประตูนะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะออกจากประตูชั้น 4 ได้ แต่ในขณะนั้นเองประตูลิฟต์ก็เปิดออก ภาพที่คุณไป๋เห็นออกไปนั้น ทั้งชั้นนั้นคือมืดสนิท จะมีแค่แสงไฟจากในลิฟต์ที่กระทบกับพื้นหน้าลิฟต์ ในตอนนั้นคุณไป๋บอกว่าหัวใจของเขาเนี่ยเต้นเร็วมาก พร้อมความเงียบสนิทของชั้น 4 นั้น จนทำให้คุณไป๋เนี่ยได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทำให้เขามีเหงื่อไหลออกมาแบบไม่หยุดณตอนนั้นเนี่ยคุณไป๋บอกว่าในหัวของเขาเนี่ยคิดอะไรไม่ออกที่ตัวเองต้องมาติดอยู่ตรงนี้ จนทำให้เขานะครับคิดฟุ้งซ่านอยู่ตรงนั้นอยู่พักหนึ่ง แต่พอได้สตินะครับเขารีบกดปิดประตูลิฟต์แต่ประตูลิฟต์กลับไม่ตอบสนองใดๆ เขาเลยลองกดชั้นอื่นดู ไฟปุ่มที่เขากดเนี่ยมันก็ขึ้นปกตินะครับ แต่พอผ่านไป 3-4 วิไฟปุ่มมันก็ดับ จนเขาต้องกดปุ่มขอความช่วยเหลือในลิฟต์นะครับ แต่สิ่งที่ได้กลับมามีเพียงเสียงที่ดังตืดตืดไม่ได้รับการตอบกลับมาใดๆ เขาสลับกดปุ่มปิดประตูและปุ่มช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองใดๆ เขาค้างอยู่ชั้น 4 เป็นเวลานาน จนเหงื่อโชกไปทั้งตัว เรียกได้ว่าตัวเขานั้นเปียกไปทั้งตัวเลยนะครับ จนคุณไปเนี่ยได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ ซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนั้น ที่เขานั้นไม่อยากให้เป็นเลย ก็คือเขาต้องเดินไปยังประตูหนีไฟของชั้น 4 เพื่อที่จะไปดูว่าประตูชั้น 4 นั้นเนี่ยมันสามารถเปิดจากด้านในออกไปได้หรือเปล่า แน่นอนว่าคุณไปก็หวังว่ามันจะสามารถเปิดออกจากด้านในได้ และคุณไปก็จะได้ลงจากตรงนี้สักที แต่ทุกคนลองนึกภาพดูนะครับ ทั้งชั้นนั้นมืดสนิท มีเพียงแค่แสงจากในลิฟต์ที่ทอดออกมานิดเดียว เขาต้องคลำหาทางออกของประตูในความมืด และทุกคนคงคิดเหมือนผมแน่เลยว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้โทรศัพท์ ต้องบอกนะครับว่าพ่อแม่ของคุณไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเคร่งในตัวคุณไปมากๆ แน่นอนว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ให้คุณไปได้ใช้นะครับ เพราะกลัวว่าจะกระทบต่อการเรียนของลูก ไม่มีแสงไว้นำทาง คุณไปใช้แค่ความรู้สึกในการคลำหาทางออก บวกกับตัวเขานั้นก็พอรู้โครงสร้างของชั้นด้วยนิดหนึ่ง เรียกได้ว่าเขาใช้เวลาอยู่นานกว่าจะคลำหาประตูเจอ แต่สิ่งที่เจอคือประตูไม่สามารถเปิดออกจากด้านในได้ เพราะว่ามันมีการล็อกด้วยโซ่จากด้านนอก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยว่าคุณไปในวัยนั้นเนี่ยจะสามารถดึงโซ่ให้ขาดได้ และในขณะนั้นเองเสียงจากประตูลิฟต์นะครับก็ได้ปิดลงตึ้ง เรียกได้ว่าซวยซ้ำซวยซ้อนเลยนะทุกคน คุณไปเนี่ยต้องรีบวิ่งกลับไปยังหน้าประตูลิฟต์ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเขาวิ่งชนสิ่งของต่างๆ มากมาย แต่ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่มีความรู้สึกที่เจ็บเลย แต่มันก็ใช่นะทุกคน เวลาคนเรามีความกลัวเนี่ยไม่ว่าเราจะวิ่งชนหรือว่าวิ่งเหยียบอะไร เราก็จะไม่รู้สึกเจ็บ สิ่งที่คุณไปคิดอยู่ในตอนนั้นก็คือ เขาต้องเข้าไปในลิฟต์ให้ได้ แน่นอนว่าเขาไม่ทันนะครับ และเขาก็ได้ยินเสียงลิฟต์เนี่ยค่อยๆลงไปอย่างช้าๆ ในตอนนั้นนะครับคุณไปได้ตะโกนออกมา เพราะเขาคิดว่ามีคนกดลิฟต์ลงไป เพื่อที่จะให้คนที่มากดลิฟต์นะได้ยินเสียงที่เขาตะโกน และในตอนนั้นเขาได้กดปุ่มให้ลิฟต์ขึ้นและพร้อมตะโกนไปด้วย สิ่งที่ได้กลับมาคือความเงียบสนิท และเหมือนเขาได้ยินเสียงลิฟต์เนี่ยลงไปจอดอยู่ชั้นล่างแบบนิ่งสนิทแล้ว ในตอนนั้นนะครับคุณไปคิดในหัวเขาจะลงไปยังไง ทั้งลิฟต์และบันไดก็ไม่สามารถลงไปได้ จนเขาคิดว่าเขาควรจะลงทางหน้าต่างเลยไหม ในใจของคุณไปคิดว่าถ้าเขาลงจากตรงนี้ได้ เขาจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก จนเวลาผ่านไปประมาณ 5 นาทีคุณไปก็สงบลง และถึงตอนนั้นนะครับคุณไปก็พอมองเห็นบ้าง ตอนนั้นคุณไปได้เหลือบไปเห็น เหมือนทางเดินที่ทอดยาวไปจะมีประตูอีกบาน ในหัวของเขาคิดว่าน่าจะมีประตูที่เชื่อมกับบันไดได้ เขาจึงตัดสินใจ เดินไปดู และระหว่างที่เขาเดินไปในทางเดินที่ทอดยาวเนี่ยมันจะมีของเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้หรือว่าโต๊ะคุณไปเนี่ยก็เตะโดนบ้างชนโดนบ้าง และระหว่างที่คุณไปได้เดินอยู่นั้น คุณไปบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมา โดยที่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ราวกับว่ามันมีอะไรมันเน่าอยู่ในชั้นนั้น แต่พอเดินไปสักพัก คุณไปก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินตามมาจากด้านหลัง พร้อมได้ยินเสียงฝีเท้านั้นเหมือนลากอะไรมาด้วย คุณไปบอกว่าตอนนั้นเขาได้หยุดและไม่กล้าที่จะขยับตัว และลองฟังเสียงดู แต่พอคุณไปหยุดนะครับ เสียงจากด้านหลังก็หยุดเหมือนกัน คุณไปแน่ใจได้เลยว่าเสียงที่เขาได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงของตัวเองแน่นอน เพราะระยะทางในการได้ยินเสียงห่างจากตัวเขาเองไปประมาณ 10-15 เมตร และเสียงฝีเท้าที่เขาได้ยินนะครับ เหมือนเสียงรองเท้าบูทดังคตักคตักตอนนั้นเองเขาเร่งสปีดวิ่งอย่างเร็ว เพื่อที่จะให้ตัวเองถึงจุดที่เขาคิดว่าเป็นทางออกได้เร็วที่สุด ระหว่างทางก็เหมือนเดิมนะครับ เขาเดินชนทั้งโต๊ะเดินชนทั้งเก้าอี้ แต่ก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บ แต่พอวิ่งถึงประตูที่2ที่เขาเจอเนี่ย ประตูมันล็อกจากด้านนอกเหมือนเดิม และในขณะนั้นเองเสียงที่เดินตามมาเนี่ยก็เหมือนจะเข้าใกล้มาเรื่อยๆนะครับ พอเขาอยู่ในความมืดนานๆเนี่ยมันก็จะพอมองออกบ้างถูกไหมครับทุกคน เขาก็หันไปดูก็พอจะเห็นเป็นลางๆ ตอนนั้นเองคุณไปรู้สึกได้เลยว่าขนของเขาเนี่ยทั้งตัวลุกขึ้นมาตั้งตัวของเขาชา เพราะสิ่งที่เขาเห็นณตอนนั้นมีรูปร่างดำสูงใหญ่จนคอเนี่ยต้องเอียงแบบนี้ถึงจะเดินได้ และในมือของสิ่งนั้นเหมือนลากอะไรมาด้วยนะครับ คุณไปในตอนนั้นพอตั้งสติได้เขารีบดันประตูออก เขาบอกว่าไม่เคยใช้แรงที่เยอะขนาดนี้มาก่อน เขาดันกระแทกประตูอยู่ 2-3 ครั้ง และประตูก็แง้มออกมานิดนึงทำให้เขาสามารถเอามือลอกออกไปเปิดประตูได้ ซึ่งแน่นอนว่าตอนที่เขากำลังแง้มมือเปิดประตูอยู่นั้น เสียงนั้นก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนทำให้ขนตามตัวของเขานั้นลุกตั้งขึ้นมาอีกครั้งแบบรู้สึกได้ เขาแง้มมือบิดประตูด้านนอกอยู่ 1 ครั้ง 2 ครั้ง และครั้งที่5เนี่ยประตูมันแง้มออกมาขนาดที่ตัวเขาสามารถลอดออกไปได้ เขาลอดออกไปโดยที่ทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนั้น และวิ่งลงบันไดจากชั้น 4 ด้วยความเร็ว ต้องบอกว่าบ้านคุณไปก็ไม่ได้อยู่ห่างจากที่ตรงนี้ไกลนะครับ เขาวิ่งกลับไปถึงบ้านด้วยเหงื่อที่โชกพ่อแม่ที่นั่งดูหนังอยู่ถึงกับตกใจในภาพที่เห็น ตัวคุณไปคือมอมแมมเหมือนไปคลุกฝุ่นมายังไงอย่างนั้น และคุณไปก็ได้เล่าทุกสิ่งที่เขาเจอให้พ่อแม่ฟัง ซึ่งพ่อแม่ก็เลี่ยงไม่เชื่อไม่ได้ เพราะดูจากสภาพของคุณไปในตอนนั้น หลังจากนั้นคุณไปก็ไม่ได้กลับไปเรียนในตึกแห่งนั้นอีกเลย จนกระทั่งถึงปัจจุบันคุณไปได้รวบรวมความกล้าและกับเพื่อนๆอีก2คนกลับไปในที่แห่งนั้นอีกครั้ง เพื่อที่จะไปถ่ายจุดเกิดเหตุมาให้ผู้ชมได้ดูว่าสิ่งที่เขาเจอนั้นมันคือเรื่องจริง โอ้โห ทุกคนขนลุกตามเลยเนี่ย เอาเป็นว่าคลิปนี้เราเจอกันแค่นี้นะครับ ให้ทุกคนกดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตงเฉิน และไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องตงเฉิน ขอบคุณครับ